เรื่องของของขวัญปีใหม่นี่กระทรวงเกษตรเขาก็มาก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้มีการแถลงข่าวโครงการส่งความสุขปีใหม่มอบให้เกษตรกรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปี 66 นะคะ กระทรวงเกษตรนั้นได้เตรียมของขวัญปีใหม่จากทุกหน่วยงานในสังกัดค่ะ มอบให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ทั้งรูปแบบของสินค้าและบริการนะ ซึ่งจะเป็นความสุขส่งความสุขตลอด 1 เดือนตั้งแต่ 15 ธันวาคม ถึง 16 มกราคมปีหน้าเลยค่ะ นอกจากจะเป็นการส่งมอบผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพแล้วนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศได้เกิดการใช้จ่ายด้วยนะคะ ซึ่ง ของขวัญปีใหม่ที่กระทรวงเกษตรจะมอบให้แบ่งออกเป็น 2 กิจกรรมด้วยกันนะ กิจกรรมที่ 1 ก็คือเสริมพลังปีใหม่ค่ะจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษ สินค้าเกษตรคุณภาพ เป็นการคัดสรรสินค้า ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีความปลอดภัยนะคะ โดยจะมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วย จัดชุดของขวัญซื้อสินค้าพร้อมรับของแถมบริการส่งฟรี หรือว่าจะมีการลดค่าขนส่งผักผลไม้ราคาพิเศษ แล้วก็มีของแถม เนคไทลายผ้าขาวม้าผลิตภัณฑ์จากยางพาราเป็นต้นนะคะ ส่วนกิจกรรมที่ 2 ค่ะ เพิ่มสุขปีใหม่เที่ยวทั่วไทยสุขใจไปกับกระทรวงเกษตรนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมชิลแชะ คือเป็นกิจกรรมในเชิงท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ
ครับ
มีการเปิดสถานที่แหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ด้านการเกษตรให้เข้าชมฟรีนะคะ มีหลายที่ทีเดียวค่ะ แล้วก็จะเปิดสถานที่ราชการปรับภูมิทัศน์ รองรับนักท่องเที่ยวทั้งศูนย์เรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกว่า 180 แห่งเลยนะคะ นี่เขาก็เตรียมการเอาไว้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ